จะเป็นยังไงเมื่อเหล่าพนักงานต้องมาเจอเอเลี่ยนบุกออฟฟิศ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังคอมเมดี้ไซไฟเรื่อง Office Invasion นำแสดงโดยเรอาลังกาคา คิโรซันไนดู และเซซาบาลัมเพเล สามารถรับชมความสนุกกันได้ที่ Netflix นะครับ หนังเริ่มต้นที่รปภ.คนหนึ่งพบห้องนิรภัยเปิดอยู่ แล้วพอวิทยุติดต่อใครไม่ได้ก็เลยเดินเข้าไปสำรวจด้านใน ซึ่งก็ไปเจอหญิงสาวอยู่ในชุดวาบหวิวเชิญให้เขาเข้าไปในห้อง แต่พอรปภ.เดินตามเข้าไปก็ทำให้เขาตกใจสุดขีด1 เดือนก่อนหน้านี้ขณะแซมกำลังทำงานอยู่หน้าเหมือง มาเฟียจีนชื่อเฉินก็โทรมาหาเขาเพื่อขอลัดคิวซื้อซาคานอยซึ่งแซมก็ได้ปฏิเสธไปเพราะไม่ใช่ฝ่ายขายพร้อมสงสัยเฉินจะเอาไปทำอะไรจนรู้จะนำไปพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือเด็กที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งแต่ถึงยังไงเขาก็ต้องปฏิเสธไปอยู่ดีพร้อมอธิบายว่าเมืองนี้เป็นจุดเดียวที่ขุดเจอสคานอยโลหะเหลวคล้ายสารปรอทซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการและเมื่อแซมเข้ามาที่บริษัท MRI เพื่อนก็มาบอกข่าวร้ายว่ามีการเปลี่ยนตัวประธานบริษัทเป็นเมลูซี่ลูกชายของประธานบริษัทคนก่อนก็ทำให้เขาเครียดขึ้นมาแล้วภาพก็ตัดมาที่จูเนียร์รปภ.ของบริษัท MRI ที่รู้สึกชีวิตตัวเองมีแต่โชคร้ายตั้งแต่แม่โดนพ่อทิ้งพ่อที่เป็นหัวขโมยถูกจับไม่มีแฟนมา5 ปีและต้องทนกับรูเมทน่ารำคาญอีก2 คนแถมวันนี้หัวหน้ารปภ.ยังมาบอกว่าหน่วยงานของเรากำลังถูกฝ่ายบุคคลเพ่งเล็งอีกก็ทำให้เขาเครียดมากพนักงานทำความสะอาดสาวชื่อพอเทียเห็นอย่างนั้นจึงเข้ามาปลอบเขา ส่วนปริ้นพนักงานบัญชีของบริษัท MRI ขณะแอบเข้ามาบริษัททางห้องน้ำก็ดันมาเจอหัวหน้าฝ่ายดักรออยู่แถมยังด่าเขาแบบเสียหายทำให้เขาโมโหจึงควักหัวใจของหล่อนออกมาก่อนจะพบว่านั่นเป็นแค่จินตนาการของปริ้นเท่านั้นแล้วก็รีบไปทำงานตามหัวหน้าฝ่ายสั่งด้านเมลูซี่หรือประธานคนใหม่เขาเรียกทุกคนเข้าประชุมทันทีซึ่งก็เป็นการโชว์วิสัยทัศน์แต่ก็เน้นไปที่การลดงบประมาณพร่ำเพรื่อกับการให้พนักงานทำงานมากขึ้นกว่าเดิมส่วนจูเนียร์ฝ่ายบุคคลได้มาบอกต่อไปจะมีอาหารกลางวันฟรีซึ่งก็คืออาหารเหลือๆจากการประชุมและจะมอบเสื้อผ้าของทางบริษัทให้แทนโบนัสประจำปีซึ่งถ้าใครไม่พอใจบริษัทก็พร้อมจะรับคนเร่ร่อนมาทำงานแทนส่วนปริ้นเขาถูกหัวหน้าฝ่ายริบโน้ตบุ๊กและถูกสั่งให้กลับไปใช้คอมเก่าๆสมัยพระเจ้าเห่าครับเมื่อสามเพื่อนสนิทแซม ปริ้นและจูเนียร์มานั่งคุยกันแซมก็เดาว่าที่ทุกคนโดนลดค่าใช้จ่ายคงเป็นเพราะเมลูซี่กำลังจะทำให้บริษัทดูมีกำไรมากกว่าความเป็นจริงเพื่อปั่นราคาในการขายบริษัท ทำให้เพื่อนๆตกใจ และเพื่อความแน่ใจแซมจึงจะไปคุยกับเมลูซี่เป็นการส่วนตัวด้านแซมเมื่อได้คุยกับเมลูซี่เขาก็พยายามเตือนเรื่องการขายบริษัทเพราะจะทำให้หลายๆคนตกงานแต่เมลูซี่ก็ไม่สนใจพร้อมไล่แซมออกไปจากห้องส่วนปรินเมื่อกลับมาถึงบ้านพ่อก็บ่นเขาว่าเป็นพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอซึ่งเขาก็พยายามเถียงแต่พ่อก็ยังบ่นไม่หยุดทำให้เขาโมโหจึงไปหยิบดาบมาฟันพ่อแต่กลายเป็นตัวเองถูกฟันจนคอขาดแล้วก็ได้รู้นั่นเป็นแค่จินตนาการของเขาเท่านั้นส่วนจูเนียร์เขาพยายามตักเตือน roommate ให้ประพฤติตัวดีๆแต่ roommate ก็ไม่ฟังเขาเลย2 สัปดาห์ต่อมาแซมก็ได้รับข้อความให้เข้าประชุมด่วนซึ่งในที่ประชุมเมลูซี่ก็โผล่มาทักทายพนักงานทุกคนอย่างอารมณ์ดีแต่สักพักก็แนะนำประธานคนใหม่ก็คือจอร์จส่วนจอร์จก็แนะนำทีมงานใหม่โดยมีแบรดิกเป็นรองหัวหน้าและอาเนียจะมาเป็น chief manager ซึ่งจอร์จก็บอกพนักงานทุกคนว่าไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่มีการไล่ออกไม่มีการลดตำแหน่งไม่มีการลดขนาดใดๆทำให้ทุกคนดีใจมากแต่พอบอกไว้ค่อยห่วงเรื่องนั้นเดือนหน้าทุกคนก็น่าเสียทันทีจากนั้นจอร์จก็ตะโกนสั่งให้ทุกคนไปทำงานด้านแซมเมื่อได้รับข้อความยกเลิกสวัสดิการรักษาพยาบาลก็เข้าไปคุยกับจอร์จเนื่องจากเขาจำเป็นต้องใช้ในการซื้อยาให้ลูกสาวจอร์จเลยแนะนำให้ใช้วิธีธรรมชาติบำบัดแทนหรือเข้าป่าไปหาสมุนไพรและก็ไม่เชื่อเรื่องที่ลูกสาวแซมป่วยด้วยทำให้แซมโมโหมากจึงบ่นยกใหญ่จอร์จที่ทนรำคาญไม่ไหวก็เลยไล่แซมออกจากบริษัทส่วนจูเนียร์หัวหน้ารปภ.ได้ลดงบอาวุธลงโดยให้ใช้อุปกรณ์ที่หาได้ในออฟฟิศแทนเช่นปากกาหรือแม็กเย็บกระดาษส่วนปรินหัวหน้าฝ่ายได้ปรึกษากับแบรดิกเรื่องจะจัดการเขาสุดท้ายหัวหน้าฝ่ายเลยใช้ให้เขาเป็นคนจับเวลาคนใช้ห้องน้ำขณะแซมจะกลับบ้านภรรยาก็โทรมาบอกให้แวะร้านยาเพราะยาของลูกใกล้จะหมดทำให้แซมเครียดมากส่วนจูเนียร์เมื่อกลับมาถึงห้องก็พบ roommate ขายตู้เย็นแล้วนำเงินไปซื้อเกมมาเล่นทำให้เขาโมโหซึ่ง roommate ก็โมโหเช่นกันที่มาขัดจังหวะเล่นเกมจึงควักดาบขึ้นมาและตรงเข้าไปเล่นงานจูเนียร์ส่วนปรินเขากลับไปปรึกษาพ่อเรื่องที่ถูกใช้ให้ไปจับเวลาคนเข้าห้องน้ำแต่เขาก็จะอดทนเพราะพ่อเคยบอกไว้ถ้าทำงานครบ5 ปีจะยกเงินกองทุนให้แต่พ่อก็บ่นที่เขาสักแต่ทำงานไปวันๆไม่เคยจริงจังกับงานเลยและก็จะไม่ยกเงินให้ด้วยทำให้เป็นโมโหเลยตัดสินใจไปนอนในรถแทนบ้านด้านแซมเขาตัดสินใจโทรไปหาเฉินทำให้เฉินดีใจเพราะจะได้นำไปพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจแซมเลยงุนงงเพราะแต่ก่อนบอกจะช่วยเด็กเป็นมะเร็งทว่าสุดท้ายก็ตกลงจะขายไซคานอยให้เฉินครับ ต่อมาแซมก็นัดปริงกับจูเนียร์มาคุยว่ากำลังจะวางแผนขโมยสคานอยไปขายให้มาเฟียจีนซึ่งปริงก็เห็นด้วยทันทีเพราะไม่มีเงินต่างจากจูเนียร์เนื่องจากมันเป็นการโจรกรรมแต่พอรู้จะได้เงินเยอะสุดท้ายก็ยอมร่วมมือด้วยทว่าก็ติดปัญหาต้องไม่มีคนวางแผนแล้วแซมก็หันไปจ้องหน้าของจูเนียร์จากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลจิตเภทจูเนียร์ได้พาเพื่อนๆมาหาพ่อของเขาเนื่องจากพ่อแกล้งบ้าเพื่อจะได้ไม่ต้องติดคุกซึ่งพอทั้งหมดได้เจอพ่อและพ่อรู้ทั้งหมดจะไปขโมยสคานอยก็พูดถึงแผนการเป็นฉากๆแต่แซมก็ยังไม่มั่นใจในฝีมือพ่อพ่อเลยคืนนาฬิกากับกระเป๋าเงินที่ขโมยมาจากพวกเขาทำให้ทุกคนทึ่งแต่ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันต่อก็มีคนบ้ามากวนซะก่อนทั้งหมดเลยต้องรีบกลับไป และหลังจากนั้นทั้งหมดก็ซักซ้อมแผนไปดูลาดเลาเพื่อจะได้ไม่พลาดหลายวันต่อมาจูเนียร์ก็ไปขโมยกุญแจห้องนิรภัยจากตู้เซฟหัวหน้ารปภ.มาได้แต่ขณะออกมาจากห้องหัวหน้าก็ดันมาเจอพอเทียเขาพอดีทำให้เขาตกใจซึ่งเธอก็ตกใจเช่นกันและสังเกตเห็นเขาดูประหม่าจูเนียร์จึงกลบเกลื่อนไปว่าที่ประหม่าก็เพราะอยู่ต่อหน้าเธอเธอจึงขวยเขินเลยไม่ได้สงสัยอะไรอีกเมื่อทุกอย่างพร้อมทั้งหมดก็ตกลงจะลงมือกันวันเสาร์ซึ่งปรินก็เสนอให้มอมยารปภ.ทว่าจูเนียร์ก็ไม่เห็นด้วยแต่พอรู้ว่าปลอดภัยก็เลยยอมจากนั้นก็ไปสังสรรค์ร่วมกันส่วนพอเทียขณะกำลังทำความสะอาดกลางดึกจู่ๆเธอก็ไปเห็นอะไรเข้าและกรีดร้องออกมาก่อนไปปล้นปรินก็พกดาบไปด้วยส่วนจูเนียร์ก็นำหน้ากากมาให้ทุกคนสวมใส่ แล้วพอไปถึงบริษัทจูเนียร์ก็เข้าไปดูลาดเลาจนพบรปภ.ทุกคนหลับสนิทส่วนจอร์จเขาโมโหมากที่แบรดิกกับอาเนียไม่เชื่อฟังแถมยังจับตัวพอเทียมาที่ห้องนิรภัยอีกแต่อาเนียก็ไม่สนใจ เมื่อจูเนียร์เข้าไปในห้องนิรภัยโดยมีแซมกับปรินคอยดูต้นทางจูเนียร์ก็ขโมยซาคานอยมาได้โดยง่ายแต่สักพักก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างด้านในจึงค่อยๆย่องเข้าไปดูจนได้ยินแบรดิกบอกกับพอเทียว่าพวกมันทั้ง3คนเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนกำลังตามหาซาคานอยที่ตกลงมายังโลกซึ่งซาคานอยนั้นสำคัญกับพวกมันมากเนื่องจากช่วยฟื้นฟูและมอบพลังให้จูเนียร์ได้ยินอย่างนั้นจึงรีบหนีออกมาด้านนอกแต่ก็ดันไปเจอคนเล่ร่อนทำให้คนเล่ร่อนตกใจจึงเป่านกหวีดเรียกคนจอดกับพรรคพวกเลยรู้ตัวเลยจะออกไปจับพวกแซมทว่าสุดท้ายแซมกับเพื่อนๆก็หนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิดขณะขับรถหนีจูเนียร์ก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้เพื่อนๆฟังพร้อมถามจะทำยังไงต่อไปดีแต่แซมก็ขอเวลาคิดสักพักส่วนปรินเขายังตกใจกับแผนคนที่แบรดิกปามาใส่รถไม่หายจึงพยายามหายใจเข้าออกช้าๆแล้วก็นึกถึงตัวเองที่โดนดูถูกว่าขี้ขลาดมาทั้งชีวิตก็เลยตัดสินใจจะกลับไปช่วยทุกคนจูเนียร์เลยรีบเสริมว่าพวกเราเป็นคนมอมยารปภ.
ดังนั้นควรต้องกลับไปช่วยพวกนั้น สุดท้ายแซมเลยขับรถกลับไปช่วยทุกคนครับ เมื่อทั้งหมดขับรถมาถึงบริษัท ก็พบแบรดิกยืนจังก้าอยู่ แซมเลยให้ปรินอยู่จัดการตรงนี้ และให้จูเนียร์ไปดูที่ห้องนิรภัย ส่วนตัวแซมเองจะขึ้นไปจัดการกับจอร์จที่ห้องประธาน แม้ปรินจะกลัวแต่ก็ยอมทำตามนั้น ด้านแบรดิกมันเปลี่ยนร่างเป็นไฟ แล้วก็ยอมให้ปรินโจมตีมันก่อน ทีแรกปรินก็กล้ากลัวกลัว แต่สุดท้ายก็รวบรวมความกล้าพุ่งเข้าไปฟันมัน แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย แถมยังถูกอัดกระเด็นมาอีกต่างหาก ส่วนจูเนียร์เมื่อเดินเข้าไปในห้องนิรภัยก็เจอพอเทียยืนอยู่ เขาจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง แต่สักพักก็พบเธอมีท่าทีแปลกๆ จนรู้นั่นคืออาเนียปลอมตัวมาเป็นพอเทียเพื่อหลอกเขา จากนั้นทั้งคู่ก็ต่อสู้กัน แต่จูเนียร์ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย แถมยังโดนมันแย่งปากกามาใช้แทงขาตัวเองอีกต่างหาก ส่วนแซมพอได้เผชิญหน้ากับจอร์จก็พบมันมีพลังหายตัวได้ เขาเลยโดนมันเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว และขณะกำลังตะเกียกตะกายหนีอยู่นั้น จอร์จก็พล่ามไปเรื่อย จนแซมรู้ร่างกายของมัน 92% ประกอบไปด้วยก๊าซไฮโดรเจน และบิวเทนนิดหน่อยทำให้เขาคิดอะไรได้บางอย่าง จึงไปคว้าถังดับเพลิงมาฉีดใส่มัน จนมันสลายหายไป พร้อมบอกว่าตัวเองเป็นนักธรณีวิทยา ก็เลยเชี่ยวชาญเรื่องก๊าซ ส่วนปรินขณะกำลังแย่แซมก็มาช่วยเอาไว้ได้ทัน จากนั้นก็ไปช่วยจูเนียร์ซึ่งก็ทันเวลาแบบฉิวเฉียด และก็ได้รู้ว่าพอเทียยังไม่ตาย เมื่อทั้งหมดออกมาด้านนอก ปรินก็สังเกตร่างกายของจูเนียร์มีลวดลายเขียวๆขึ้นทั่วร่าง ทันใดนั้นร่างของจูเนียร์ก็ระเบิดออกมาทำให้ทุกคนเสียใจโดยเฉพาะปรินทำให้จูเนียร์งุนงงที่จู่ๆปรินก็ร้องไห้ออกมา เลยได้รู้เหตุการณ์เมื่อกี้เป็นแค่มโนของปรินทันใดนั้นรถของแซมก็เกิดระเบิด นั่นเป็นเพราะเมลูซี่ได้ผสมสีลงไปในสคานอยเพื่อเพิ่มปริมาณ ดังนั้นพอถูกความร้อนก็เลยระเบิด แล้วแซมก็คิดอะไรขึ้นมาได้ว่าพวกเอเลี่ยนใช้สคานอยทาผิว ก็เลยลองทาไปที่แผลของตัวเอง จนรู้สคานอยสามารถรักษาบาดแผลได้ด้วย และภาพก็ตัดมาที่แซมใช้สคานอยรักษาโรคผิวหนังของลูกสาว จนหายขาดจากโรค และตอนนี้เขาก็ถูกเรียกตัวให้กลับมาเป็นประธานบริษัท MRI แทนเมลูซี่ จึงแจกจ่ายกำไรบางส่วนให้กับพนักงานบริษัททุกคนทำให้พนักงานดีใจมาก ส่วนจูเนียร์เขาย้ายออกมาอยู่ห้องพักสุดหรูกับปรินทำให้เขารู้สึกดีที่หนีจาก roommate ห่วยๆมาได้ และตอนนี้ก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที ส่วนเมลูซี่นั้นมาถูกจับข้อหายักยอกเงินบริษัท และถูกขังอยู่ห้องเดียวกับคนบ้า ก่อนจบจูเนียร์ได้พาแซมกับปรินไปโรงกลั่นซาคานอยที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งที่นั่นทั้งหมดก็ได้พบยานอวกาศของพวกจอร์จทำให้แซมกับปรินตกใจ แต่ก็ไม่เท่ากับที่จูเนียร์ชวนทั้งหมดไปดูด้านในของยานด้วยกัน สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสามเกลอที่กำลังจะตกงานพอบริษัทถูกเทคโอเวอร์โดยเอเลี่ยน เนื่องจากพวกมันต้องการแร่สคานอยที่บริษัทผลิตได้ ซึ่งพอทั้งหมดรู้ความจริงจึงเข้าไปขัดขวาง และด้วยความรู้ที่มีก็โชคดีติดตัว ก็เลยจัดการพวกมันลงได้ รวมถึงกอบกู้บริษัทได้ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Office Invasion หนังได้คะแนนจาก IMDb 4 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ